เอา ไปแพ้ถึกดีดเด้อ
โอ้ ไล่กินโลดแล้วครับ กิน ไปเฮา ไปเฮา อย่ามาบอก อย่ามาบอกนี่
เดี๋ยวบอก คันเก่งลง
คันเก่งลง คันเก่งลง
ไปยืน
เฮ็ดหยัง โอ้ ข่อยก็บ่ให้กินแล้ว มาบาดนี้
เอาแม่
มาเพียง
เอา
กักสองหมดแล้ว
จานอ้วมกับจานเสือเด้อเนี่ย ตามคำขอครับพี่น้อง
บ่ต้องตามดอก
ไผแพ้ถืกดีด ดีดใครอ่ะ
ไปก่อนเนาะ บ่ได้เว้ย เสียเปรียบ
เสีย โอ้ จานเสือคือว่าดีเดี๋ยววะ คุ้มเกมได้เนี่ยเนาะ
ไปโลด ต่อโลด
อุ้ย เรียบร้อย
เพียง ไป
เข้าฮอตสิครับลูกเพ่
ไป
กินน่ะ
เฮ้ย ไม่กิน
ไป
ได้กินสองโลด
กินสิครับ กินสิ กินสิครับ กินสิ กินสิครับ กินสิ เข้ากินสิ เอา กินทางนี้
ไป
กินแล้ว
เอา ไปตัวบาดนี้
เอา
เข้ากิน
ยังสิย่างอยู่
เออ แล้วแต่แหละ ลองเบิ่ง
เอา 3-2 อ่ะ
เอา ไปไส
ตามมานี่แหละ
ไปทางนี้ก่อน
ไปทางนี้ก่อน
ไปนี่ก่อน
ไปนี่ก่อน
ไปเข้ามาได้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ สอง สอง เอา ยื่นมือมา
มา
เฮ็ดเพียง
เออ แล้ว
เอาติล่ะ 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 เอา เข้ามุม
แม่นบ่
อย่า อย่า อย่ากินตกไก่หลาย
ตรงนี้พอดี เรากินตรงนี้ โอ้ย เอา
โอ้ย
เดี๋ยว อยู่นี่ <laughs> ที่ไว้ไว้
เออ เอาเลย เอาเลย
โอ้
เอา เอาแม่
ไล่กิน มานี่ มานี่ ไล่กิน มานี่
อีหยังนี่ เสมออยู่
มานี่
เสมอไหนแพ้ตัว
มานี่
2-1 อ่ะ
เฮ็ดหยังแขว
เอ๊ะ นี่ล่ะ ไล่กิน
มา
เอา
อย่าจับแม่ ผมยังบ่จับของเดียว โอ้ ดีพี่น้อง ขี้โกงเขาให้ดีหลังมือเว้ย
โอ้ย อาจารย์ความสึกว่ะ
ขี้โกงเนาะ
เออ
ไป บ่เคยย่านดอก เล่นเอาจนเบิดมีพุ่น
เออ เอาจน
กิน
กินอยู่แล้วแหละ ไป
อย่าร่วมถือดีดข้อมือว่ะ
ไป
ไม่อย่างคนนั้นมา ตามพุ่นดอก
ใส่เดี๋ยวดิ ไปนี่ก่อน
โอ้ย จะ
กิน
มากิน
ว้าว
ไป
ไป
คือบ่
ไปก่อนนะเฮา
กลับ กลับ ไม่ฮอต
ไม่ฮอตก็ไม่ฮอตแล้ว
ไม่ฮอต
ไล่กิน
ไล่กินสิครับ ไล่กินสิครับ เอาสิครับ
เอามาสิครับ
เอาสิครับ
เอาสิครับ เอาสิครับ
เอาดิครับ ก็เอาดิครับ
เอาดิครับ
เอาดิ
เอาดิครับ ไปบาดนี้เต้น เต้น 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 เดี๋ยว <laughs> อย่า มานี่ เอา มา
โอ้ หลังมือ แม่นบ่
ว้า
โอ้ แม่นบ่
เดี๋ยว
เอา ดีดแล้วแม่ ดีดแล้วดีดเลยแม่
มัน มันบ่ถืกอ่ะ
เออ ดีดแล้วบ่ถืก ดีดแล้วแม่ หลุดก็หลุดเลย
โอ้
เอา ดีดแล้วแม่
บ่ได้ บ่ได้ เอาใหม่ เอาใหม่
มึงตั้งใจโพด บ่
สองตาเลย
บ่ได้
เจ้าลบ
อย่าย่านนี่แหละ
เจ้าลบ ดีดดังเลย
อ่ะ โอ้ ดังปักเลยว่ะ
ดีดบ่ถืกยังอันบ่ยอมแม่
อย่า อย่า เจ้าโกงเต้นเลย